Hello and welcome to our Daily Gospel Truth Bible Study.
สวัสดีนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่การศึกษาพระคัมภีร์ประจำวัน ซึ่งเต็มไปด้วยความจริงของข่าวประเสริฐนะครับ
We hope that you and your family are doing well.
เราก็หวังว่าคุณและก็ครอบครัวสบายดีนะครับ
The best thing we can do during this time is to stay focused on God more than ever before.
สิ่งที่เราจะสามารถทำได้ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับ ก็คือการที่เราจะต้องจดจ่อที่พระเจ้ามากขึ้นกว่าที่เคยทำนะครับ
Because the world will always face one crisis after another crisis.
เพราะว่ายังไงในโลกนี้มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นวิกฤตเกิดขึ้นน่ะครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่ตลอด เวลา
Because we live in a fallen world.
เพราะเราเองมีชีวิตอยู่ในโลกที่มีแต่ความเสื่อมสลายลง
You know, the Bible says
แต่พระคัมภีร์บอกกับเราว่า
that even though we're in the world, we're not of the world.
ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในโลกนี้ก็ตามนะครับ แต่เราไม่ใช่คนของโลกนี้
Which means because of God's presence in our lives,
ซึ่งหมายความว่าเพราะการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเรา
we can live in His blessing.
เราเองสามารถมีชีวิตอยู่ในพระพรของ พระองค์
We can live in His protection and His goodness every single day.
มีชีวิตอยู่ในการปกป้องของพระองค์ความโปรดปรานของพระองค์ได้ทุกๆวันเลยนะครับ
And that's why we're so glad to bring the good news to your house, to wherever you are today.
และนี่คือสิ่งที่รู้สึกว่าเราดีใจมากๆที่มีโอกาสได้นำข่าวดีมาบอกกับคุณในทุกที่ที่คุณอยู่นะครับ
So let's spend some time looking at the Word of God.
ให้เราใช้เวลาสักครู่หนึ่งในการที่จะดูในถ้อยคำของพระเจ้านะ ครับ
And I believe when we do that,
ผมเชื่อนะคะว่าเมื่อเราทำแบบ นี้
our hearts will be strengthened.
หัวใจของเราเองก็จะมีความเข้มแข็ง ขึ้น
I want to read to you from the book of Psalms today.
วันนี้ผมอยากจะอ่านให้คุณฟังนะครับ จากข้อพระคัมภีร์ในสดุดี
In Psalms 14:2, it says,
ในสดุดีนะครับ บทที่ 14 ข้อ 2 ได้บอกว่า
"The Lord looks down from heaven upon the children of man to see if there are any who understand, who seek God."
องค์พระผู้เป็นเจ้าทอดพระเนตรลงมาจากฟ้าสวรรค์ ดูมวลมนุษยชาติ เพื่อดูว่ามีสักคนไหมที่เข้าใจ มีสักคนไหมที่แสวงหาพระเจ้า
Now, to me, this is a beautiful verse.
สำหรับผมผมว่ามันเป็นความหมายที่งดงามมากเลยนะครับ
Because it says the Lord is looking down, the Lord is searching for people who seek after Him.
เพราะในข้อนี้บอกว่าพระเจ้าเนี่ยทรงมองลงมานะครับ ดูซิว่าบนโลกนี้จะมีใครไหมที่แสวงหาพระองค์
It means that God's greatest desire for our lives is that we seek Him above all things first.
นั่นหมายความว่าความปรารถนาของพระเจ้าเนี่ยคืออยากจะเห็นเราแสวงหาพระองค์ก่อนทุกสิ่งทุกอย่างเลย
And so we know this is God's will for us.
และเราก็รู้นะคะว่านี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเรา
There are many important things in our lives.
คือแน่นอนมันยังมีหลายๆเรื่องที่สำคัญในชีวิตของเรานะครับ
But the most important thing, the top priority is seeking God.
แต่ว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดสิ่งที่เราควรท ก่อนทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราก็คือการแสวงหาพระเจ้า
This is not an opinion.
มันไม่ใช่เป็นแค่ความคิดเห็นที่ ดีนะครับ
This is the very word of God, very will of God.
แต่นี่คือถ้อยคำของพระเจ้าเป็นน้ำพระทัยของพระองค์เลย
Think about this.
ลองคิดดูนะ ครับ
What is God doing right now?
แล้วตอนนี้พระเจ้ากำลังทำอะไรอยู่
Well, according to scripture, He's looking down to see if anyone is seeking Him.
ถ้าเราดูจากข้อพระคัมภีร์ตรงนี้นะคะคือพระองค์กำลังมองลงมาแล้วดูซิว่ามีใครบ้างไหมกำลังแสวงหาพระองค์
Now, we know that God is not a selfish God.
เรารู้นะคะว่าพระเจ้าของเราไม่ใช่พระเจ้าที่เห็นแก่ตัว
He is all sufficient by Himself.
คือพระเจ้าเนี่ยมีทุกอย่างเพียงพอในตัวเองเสมอ
He doesn't need man
พระองค์ไม่จำเป็นต้องมีมนุษย์ก็ได้
to keep Him happy or to keep Him fulfilled.
เพื่อที่จะให้พระองค์รู้สึกว่ามีความพึงพอใจหรือมีความสุขในชีวิต
And so when He wants us to seek Him,
ดังนั้นเมื่อพระองค์ต้องการให้เราแสวงหาพระองค์ก่อน
it's not for His benefit.
ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของพระองค์หรอกนะครับ
And the reason God wants us to seek Him,
แต่เหตุผลที่พระเจ้าอยากจะให้เราแสวงหาพระองค์ก่อน
because in God is everything.
เพราะว่าทุกอย่างที่คุณต้องการเนี่ยอยู่ที่พระเจ้า
He is the true source.
พระเจ้าคือแหล่งที่แท้จริงของชีวิต เรา
So we were created by Him, we were created for Him.
เราถูกสร้างขึ้นมาโดยพระองค์และถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพระองค์นะ ครับ
And so God knows
ดังนั้นพระเจ้า รู้
that our life cannot be fulfilled
ว่าชีวิตของเราไม่มีทางที่จะมีความสุขได้
without knowing Him,
ถ้าเราไม่ได้รู้จักกับ พระองค์
without seeking Him.
ถ้าเราไม่ได้แสวงหาพระองค์
In fact, this life was given by God. This life was designed by God.
ในความเป็นจริงแล้วชีวิตของเราเนี่ยพระเจ้าเป็นผู้ที่สร้างหรือออกแบบขึ้นมานะ ครับ
And so He knows how this life will work.
ดังนั้นพระเจ้ารู้ว่าการดำเนินชีวิตบนโลกนี้ให้เกิดผลดีนั้นจะต้องทำยังไง
Think about all the things that will make our life better.
ลองคิดดูถึงสิ่งต่างๆนะครับที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น
Peace and joy,
ในเรื่องของสันติสุขความชื่นชมยินดี
good health,
การมีสุขภาพที่ดี
loving relationships,
ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรัก
whether it's in marriage, whether it's with our children or with other people.
ไม่ว่าจะในชีวิตคู่ของเรากับลูกๆของเราหรือว่าความสัมพันธ์ร่วมกับผู้อื่นนะครับ
It's good relationship that makes life abundant.
ความสัมพันธ์ที่ดีนะครับที่จะทำให้เราเห็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์เกิดขึ้น
Another thing that makes life good
อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตดีนะครับ
is having more than enough,
ก็คือการที่เรามีทุกอย่างเกินพอนะ ครับ
so that we can take care of ourselves, our loved ones, and be a blessing to other people.
เพื่อเราจะสามารถดูแลตัวเองคนที่เรารักแล้วก็ยังเหลือพอที่จะไปเป็นพระพรให้คนอื่นได้
Another thing that makes life good is knowing our purpose, knowing our meaning in life.
และอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตของเราดีนะครับก็คือการที่เรารู้ถึงความหมายและจุดประสงค์สำหรับชีวิตเรา
Knowing our worth in life,
แล้วก็รู้ว่าเรามีคุณค่าในชีวิตนะ ครับ
knowing our path,
รู้ว่าเราควรจะเดินไปทางไหน
using our potential.
ได้ใช้ศักยภาพของเราอย่างเต็มที่
All these things
สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ
makes life purposeful, meaningful, and makes life good.
ก็จะทำให้ชีวิตเป็นชีวิตที่ดีเต็มไปด้วยจุดประสงค์และความหมายที่ดีด้วย
And everyone is seeking after this kind of life.
คุณรู้ไหมคะว่าทุกคนกำลังแสวงหาชีวิตแบบ นี้
If you look at people now busy running around, doing what they need to do,
ถ้าเกิดว่าเรามองดูชีวิตผู้คนทุกวันนี้เขาก็ ทำนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายวิ่งวุ่นที่อยากจะทำสิ่งต่างๆอยากให้ชีวิตดีขึ้น
What is their core motivation?
และอะไรคือแรงจูงใจหลักๆของ เขา
They want to have a good life.
เขาอยากจะมีชีวิตที่ดี ไง
They want to have a meaningful life.
เขาอยากจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมาย
And think about this.
ลองคิดดูนะ ครับ
We know the answer.
แต่เรารู้คำตอบ
And that's not a statement of pride.
ตรงนี้ไม่ได้พูดด้วยความเย่อหยิ่ง
We know the answer because we know what God said in His Word.
เหตุผลที่เรารู้ว่าคำตอบของชีวิตที่ดีนั้นคืออะไรนะคะเพราะเรารู้ถ้อยคำของพระเจ้าที่พูดไว้
And to truly find a good life,
แล้วการที่เราจะพบกับชีวิตที่ดีจริงๆ
we need to know how to seek God.
เราจำเป็นต้องรู้ว่าเราควรจะแสวงหาพระเจ้ายังไงด้วย
We need to understand the importance of seeking God.
เราจำเป็นต้องเข้าใจถึงความสำคัญในการแสวงหาพระเจ้านะ ครับ
And that's the reason God wants us to seek Him.
และนี่ก็คือเหตุผลที่พระเจ้าเองอยากจะให้เราแสวงหาพระองค์
Not for His benefit, for our benefit.
ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของพระองค์นะครับแต่เพื่อผลประโยชน์ของเรา
Because He is the source of life.
เพราะพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตนะ ครับ
And He knows how life works.
และพระองค์รู้ว่าชีวิตที่ดีนั้นจะเกิดขึ้นได้ยังไง
So when we seek after Him,
ดังนั้นเมื่อเราแสวงหาพระองค์
we receive everything we need to live the good life.
เราก็จะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตที่ดี ได้
To live a life of purpose and meaning.
ดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยความหมายและจุดประสงค์ที่ดี
Think about all the things we can discover or experience in God.
ลองคิดถึงสิ่งต่างๆที่เราสามารถจะค้นพบหรือได้รับประสบการณ์ในพระเจ้าสิครับ
Before we get into that, let me remind you also this.
คือก่อนที่เราจะไปพูดถึงตรงนั้นผมอยากที่จะย้ำเตือนกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
In seeking God,
ในการแสวงหา พระเจ้า
we are truly seeking the right answers.
เราเองกำลังแสวงหาคำตอบที่ถูกต้องของชีวิต
Because in Him are the right answers.
เพราะว่าในพระองค์นี่แหละที่จะทำให้เรามีคำตอบที่ถูกต้อง
He has all these things prepared for us.
เพราะพระองค์เป็นผู้ที่จัดเตรียมสิ่งต่างๆเหล่านี้ไว้ให้กับเรา
But if we don't seek Him,
แต่ถ้าเราเองไม่แสวงหา พระองค์
we will not experience what He has prepared for us.
เราจะไม่มีทางได้รับประสบการณ์ในสิ่งที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้เราเลย
Not because He's angry at us,
ไม่ใช่เพราะพระองค์โกรธนะครับ
not because we're unworthy,
ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่คู่ควร
but because we don't understand His ways.
แต่เป็นเพราะว่าเมื่อเราไม่แสวงหาพระองค์เราก็ไม่มีทางเข้าใจวิถีทางของ พระเจ้า
Because we have not learned to receive from Him.
เพราะว่าเราก็จะไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ที่จะรับจากพระองค์
And our faith is not working as it should.
และความเชื่อของเราก็ไม่สามารถทำงานอย่างที่ควรจะเป็น
So there's great benefit in seeking Him.
ดังนั้นการแสวงหาพระเจ้ามันจะมีประโยชน์อย่างมากมายเกิดขึ้นกับเรา
When we seek Him,
เมื่อเราแสวงหา พระองค์
our faith works.
ความเชื่อของเราก็ทำงาน
When we seek Him,
เมื่อเราแสวงหา พระองค์
we see what others don't see.
เราก็จะได้เห็นอย่างที่คนอื่นไม่เห็น
When we seek Him,
เมื่อเราแสวงหาพระองค์
we understand His ways.
เราก็จะเข้าใจวิถีทางของพระองค์
We understand His thoughts.
เราจะเข้าใจความคิดของ พระองค์
We receive His perspective.
เราก็จะได้รับมุมมองที่มาจากพระองค์
In seeking Him
ในการแสวงหาพระเจ้า
is life.
มันจะมี ชีวิต
In seeking Him
ในการแสวงหาพระองค์
is victory.
มันจะมีชัยชนะ
So I want to challenge you today.
วันนี้ผมอยากจะท้าทายคุณ
No Matter how busy life may seem right now,
ไม่ว่าชีวิตของคุณมันจะดูยุ่งวุ่นวายแค่ไหนใน ขณะนี้
or no matter what's going on around you,
หรือไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นรอบตัวคุณก็ตาม
make a firm decision
ให้คุณตัดสินใจอย่างหนัก แน่น
to seek Him with all your heart.
ว่าคุณจะแสวงหาพระองค์ด้วยสุดหัวใจของ คุณทุกวัน
And in that place,
แล้วในที่แห่งนั้น
you'll find great victory, you'll find great answers.
คุณจะได้พบกับคำตอบที่ดีและชัยชนะที่ยิ่งใหญ่
God wants us to discover His love.
พระเจ้าเองอยากจะให้เราได้ค้นพบความรักของ พระองค์
You see, the truth is many Christians just know His love in theory.
ความเป็นจริงก็คือ Christian หลายๆคนรู้จักความรักของพระเจ้าในลักษณะของทฤษฎี
But those who seek Him
แต่ผู้ที่แสวงหาพระองค์
experience His love
ก็จะได้รับประสบการณ์กับความรักของพระองค์
in their heart, in their life, not just in their head.
ในใจของเขานะครับในชีวิตของเขาไม่ใช่แค่ความรู้ในสมอง
And that's why Christianity is not just about principles.
และนี่คือเหตุผลว่าการเป็น Christian มันไม่ใช่เรื่องแค่การมีหลักการที่ดี
Christianity is about a relationship with the living God.
แต่ Christian ก็คือการมีความสัมพันธ์ที่มีชีวิตกับพระเจ้าที่ดำรงพระชนอยู่นะครับ
And because He's alive,
และเป็นเพราะพระองค์ยังมีชีวิตอยู่
every single day we can seek a relationship with Him.
ทุกๆวันเราจึงสามารถที่จะแสวงหาและสร้างความสัมพันธ์กับพระองค์ได้
And in seeking Him,
ในการแสวงหาพระองค์นะครับ
we hear His voice.
เราก็จะได้ยินเสียงพระองค์
We get His directions.
เราจะได้รับทิศทางที่พระองค์ต้องการจะบอกเรา
He puts great things in our hearts.
พระองค์จะสามารถใส่สิ่งดีๆเข้ามาในหัวใจของ เราได้
See, all the Christian life truly works through relationship.
และชีวิต Christian จะได้ผลดีก็ผ่านทางความสัมพันธ์แบบนี้แหละครับ
And so what's happening in your life right now?
ดังนั้นตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรในชีวิตของคุณก็ตาม
Seek Him.
ให้แสวงหา พระองค์
No matter what, seek Him.
ไม่ว่าจะยังไงก็เถอะแสวงหาพระองค์ต่อไป
I cannot emphasize this enough.
ผมไม่สามารถที่จะเน้นแล้วก็ย้ำตรงนี้ได้มากพอหรอกนะครับ
If you have to reschedule your life,
ถ้าคุณจำเป็นจะต้องปรับตารางชีวิตตัว เอง
if you have to change things in your daily life
ถ้าคุณจะต้องปรับเปลี่ยนสิ่งต่างๆที่ทำในชีวิตประจำ วัน
to seek God, do it.
เพื่อที่จะมีเวลาแสวงหาพระเจ้ามากขึ้นทำเถอะ ครับ
You will never regret it.
คุณจะไม่มีวันเสียใจภายหลังแน่นอน
And then you'll realize
แต่ว่าในที่สุดคุณจะรู้
that you live in His strength.
ว่าเอ๊ะทำไมคุณมีชีวิตที่เรียกว่ามีความเข้มแข็ง ขึ้น
You live in His power.
คุณจะเห็นพลังของพระเจ้าทำงานมากขึ้น
When everybody's losing strength,
เมื่อหลายๆคนรู้สึกว่าเริ่มหมดแรง
you're full of strength.
คุณก็ยังเต็มไปด้วยพละกำลัง
And it's when you seek God
และเมื่อคุณแสวงหา พระเจ้า
that it not only benefits you,
มันไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์ให้กับ คุณ
but in seeking God, you also benefit people around you.
แต่ในการแสวงหาพระเจ้าแบบนี้คุณจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนที่อยู่รอบตัวด้วย
Because you'll become a pillar in your family.
เพราะคุณจะกลายเป็นเสาหลักที่มั่นคงให้กับครอบครัว
You'll become a pillar in society.
คุณจะเป็นเสาหลักที่มั่นคงให้กับสังคม ได้
Because when you seek God,
เพราะเมื่อคุณแสวงหา พระเจ้า
God makes you strong, and the Word of God works in your life.
พระเจ้าเนี่ยจะทำให้คุณเข้มแข็งและถ้อยคำของพระเจ้าก็จะทำงานในชีวิตของ คุณ
And you begin to walk in all that God has prepared for you from the very beginning.
แล้วคุณจะเริ่มเห็นประสบการณ์ในชีวิตนะครับ ซึ่งมันตรงกันกับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับคุณตั้งแต่ตอนเริ่มต้น
So today, my main message to you is this.
วันนี้นะครับคำเทศนาหลักๆของผมที่อยากจะบอกกับคุณก็คือ
No matter what,
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
seek God first,
แสวงหาพระเจ้าก่อนนะ ครับ
and God will take care of the rest.
แล้วส่วนที่เหลือพระเจ้าจะดูแลให้คุณเอง
God will bring every answer to your life.
พระเจ้าจะนำทุกคำตอบที่คุณต้องการในชีวิตเข้า มาให้คุณ
He will open the doors for you,
พระองค์จะเป็นผู้เปิดประตูให้ คุณ
and He will put you in the right place at the right time.
และพระองค์ก็จะนำคุณไปในที่ที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Heavenly Father, I thank you
พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ลูกขอบคุณ พระองค์
that through Jesus Christ you have given me the privilege to have a relationship with you.
ที่โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ให้สิทธิพิเศษกับลูกที่จะสามารถสร้างความสัมพันธ์กับพระองค์ได้ทุกวัน
And today, by your grace,
และวันนี้โดยพระคุณของพระองค์
I commit to this relationship.
ลูกขออุทิศทุ่มเทที่จะสร้างความสัมพันธ์นี้ต่อไป
Holy Spirit, help me
พระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์ช่วย ลูกด้วย
to walk with God every single day.
ที่ลูกจะสามารถดำเนินชีวิตร่วมกับพระเจ้าได้ทุกวัน
Teach me
ขอพระองค์สอน ลูก
how to seek after God with all my heart.
ว่าลูกจะแสวงหาพระเจ้าได้สุดหัวใจอย่างไร
And Heavenly Father, I thank you
และพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ลูก ขอบคุณพระองค์
for your love,
สำหรับความรักของพระองค์
that you reconciled me back to you
ที่พระองค์ได้นำลูกกลับมาคืนดีกับพระองค์
when I did not deserve it.
ทั้งๆที่ในเวลานั้นลูกเองไม่คู่ควรที่จะได้รับเลย
Thank you for your goodness.
ขอบคุณสำหรับความดีของพระเจ้า
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. I hope that this word has challenged you, encouraged you today.
ผมก็หวังว่าวันนี้ถ้อยคำของพระเจ้าจะท้าทายคุณและเป็นกำลังใจให้คุณนะครับ
Please don't forget to share it with someone.
อย่าลืมนะครับที่จะแบ่งปันคำเทศนานี้กับคนที่คุณรู้จัก
And we'll see you again next time.
แล้วเราก็จะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Thank you so much for tuning into our channel.
ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมในช่อง YouTube ของเรา
It is our passion and joy to bring the Word of God to you.
เป็นความชื่นชมยินดีและแรงปรารถนาในใจของเราที่อยากจะนำถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกับคุณนะครับ
Because we believe that the Word of God will empower you to walk in victory
เพราะเราเชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าจะเสริมกำลังให้คุณดำเนินชีวิตอยู่ในชัยชนะ
and in God's purpose for your life.
และเป็นไปตามจุดประสงค์ของพระเจ้าที่กำหนดไว้ในชีวิตของคุณ
Please don't forget to subscribe
แต่ว่าอย่าลืมกด subscribe นะครับ
and also click the bell icon
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ ครับ
so that you can receive notification when we upload new sermons.
เพื่อที่คุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่เรามีคำเทศนาใหม่ๆเราพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะ
So we'll see you next time.
ครับ
May God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ